วันพุธที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 9.30 น.มีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ครั้งที่ 11/2568 ณ ห้องประชุมหมายเลข 406-407 ชั้น 4 อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา โดยมีนายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นประธานการประชุม โดยสรุปผลการประชุมและมติสำคัญได้ดังนี้ 1. เตรียมการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่คาดหมายว่าสภาผู้แทนราษฎรจะลงมติเห็นชอบในวาระที่ 3 ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 136 จำนวน 2 ฉบับ 2. เตรียมการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติที่คาดหมายว่าสภาผู้แทนราษฎรจะมีมติรับหลักการในวาระที่ 1 ตามข้อบังคับข้อ 119 จำนวน 7 ฉบับ 3. ญัตติเรื่อง ขอเสนอญัตติแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พ.ศ. 2562 4. ตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภาและรายงานการประชุมลับวุฒิสภา 5. การจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาจำนวน 2 ครั้ง 6. พิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการภัยพิบัติที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง 7. ข้อหารือเกี่ยวกับแนวทางการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาและรายงานสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาในการประชุมวุฒิสภา 8. แนวทางการบริหารจัดการพื้นที่จอดรถยนต์และการรักษาความปลอดภัยของวุฒิสภา 9. ข้อหารือเกี่ยวกับการแต่งตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา และการแต่งตั้งบุคคลเพื่อปฏิบัติงานให้แก่สมาชิกวุฒิสภา 10. ข้อหารือเกี่ยวกับการจัดพิธีทางศาสนา ศาสนิกสัมพันธ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาติ 11. โครงการสัมมนาเรื่อง รักในหลวงห่วงใยลูกหลาน ร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสา ด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในวันพุธที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 12.30 น.ถึง 16.30 น.ณ ห้องประชุมสัมมนา B1-1 ชั้น 1 อาคารรัฐสภา ติดตามสรุปผลการประชุมวิปวุฒิสภาได้จากเว็บไซต์คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา